ที่ท่านชอบ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใดที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ เนื่องจากมีเหตุอันสมควร ให้แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่น ที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน โดยทำเป็นหนังสือระบุเลขประจำตัวประชาชน และที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้าน ภายใน 7 วันก่อนการเลือกตั้ง หรือภายใน 7 วันนับตั้งแต่วันเลือกตั้ง สามารถแจ้งด้วยตนเอง หรือมอบหมายผู้อื่นไปยื่นแทน หรือส่งไปรษณีย์ลงทะเบียน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลือกตั้งได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช หรือสายด่วน 1444
ความดีเริ่มต้นที่ความคิด
อะไรผิดเรารู้อย่านิ่งเฉย
ศาสนาสอนใจไม่ละเลย
ใครที่เคยคิดผิดเราให้อภัย
ร่วมใจกันตั้งปณิธานต่อต้านยาเสพติด
ไม่ซื้อ
ไม่เสพ
ทำความดีเพื่อแผ่นดิน
ยาเสพติดจะหมดสิ้นจากประเทศไทย
ท่านกำลังรับฟัง สวทนครศรีธรรมราช ระบบ FM ความถี่ 93.5 MHz และระบบ AM ความถี่ 639 กิโลเฮิรตซ์ Radio Thailand รายการต่อไปขอเชิญรับฟัง รายการรอบรู้เรื่องสรรพสามิตโดยสรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราช
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรอบรู้เรื่องสรรพสามิตนะคะ ผ่านช่องทาง FM 93.5 MHz ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะหลังข่าว 15 นาฬิกาก็จะมาพบเจอกับดิฉันนะคะ ว่าที่ร้อยตรีหญิงพิติตาชาวลิตนะคะ ก็จะมีเรื่องราวภายในรอบรู้นะคะ รอบรั้วของกรมสรรพสามิตและสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งเรื่องราวภายในรอบรั้วสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราชนะคะ มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ ภายใน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวนะคะที่มานำมาฝากผู้ฟังก็คือจากนโยบายของรัฐบาลนะคะ ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเลยค่ะ วันจันทร์ที่ 22 มีนาคม จนถึงวันนี้เลยค่ะ วันสุดท้ายแล้วก็คือ 5 มีนาคมนะคะ ภายในสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราชได้มีการให้บริการดังนี้ค่ะ ก็คือเปิดรับลงทะเบียนโครงการเราชนะนะคะ นี่วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะให้ พี่น้องประชาชนนะคะที่สามารถไปลงทะเบียนในโครงการเราชนะได้นะคะสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ ซึ่งตลอดระยะเวลา 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้รับ ความไว้วางใจแล้วก็ สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ นครศรีธรรมราชนะคะก็ได้ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะในการเข้ามาใช้บริการนะคะในการลงทะเบียนนะคะกับโครงการเราชนะนะคะไปแล้วก็หลายท่านด้วยกันนะคะซึ่งวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะแจ้งกับทุกท่านด้วยแล้วกันที่ ฟังผ่านรายการรอบรั้วนะคะเรื่องสรรพสามิตนะคะในวันนี้นะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะเพราะว่าเราเปิดให้บริการมา2สัปดาห์เต็มๆนะคะก็ ขอแจ้งไว้นะตรงนี้ด้วยผ่านช่องทาง FM 93.5 MHz นะคะและเพจสวทนครศรีธรรมราชด้วยนะคะนอกนั้นค่ะคุณผู้ฟังคะหากท่านมีข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนนะคะโครงการเราชนะอีกนะคะก็ให้ติดต่อผ่านช่องทางธนาคารกรุงไทยนะคะแล้วก็ติดตามข่าวสารนะคะของทางภาครัฐแล้วก็ข่าวสารทางวิทยุโทรทัศน์ต่อไปนะคะว่าจะมีเรื่องราวหรือว่าการให้ความช่วยเหลือในลักษณะใดออกมาอีกเช่นกันนะคะก็อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่นำมาฝากในเบื้องต้นนะคะหลายๆท่านอาจจะเคยได้เข้ามาใช้บริการนะคะที่สำนักงานสรรพสามิต แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไม2สัปดาห์นี้ทำไมมีคนเยอะจังหรือว่าทำไมมี ผู้สูงอายุผู้สูงวัยหรือผู้ที่ต้องได้รับความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษนะคะมาใช้บริการกับสรรพสามิตด้วยหรือนะคะจะได้ทราบว่าอ๋อนะคะสำนักงานสรรพสามิตเนี่ยก็คือเป็นการให้บริการประชาชนนะคะลงทะเบียนโครงการเราชนะสำหรับผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนและกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ปิดโครงการไปแล้วนะคะสำหรับสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราชสิ้นสุดวันนี้วันที่5มีนาคมแต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะไม่เกิน 4:30 นวันนี้นะคะถ้าใครที่ยังฟังอยู่รีบไปเลยเรายังให้บริการทุกท่านจนถึงสิ้นสุดเวลาราชการวันนี้ 16:30 น.นะคะติดต่อได้ที่นะสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราชนะคะถนนราชดำเนินซอย33ค่ะหรือซอยสุรินทราชาตรงกันข้ามโรงเรียนเทศบาลวัดเสมาเมืองนะคะเข้าไปเลยตรงนั้นนะคะหากใครที่มีผู้เฒ่าผู้แก่หรือผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะต้องการให้เราช่วยเหลือนะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วถึง 16:30 น.นะคะอันนี้ก็คือข่าวนำมาฝากทุกๆท่านในช่วงต้นนะคะก็ฝากบอกกันด้วยนั่นเองนะคะส่วนเรื่องที่มีนำมาฝากในวันนี้นะคะแน่นอนว่ายังไม่พ้นในเรื่องของเกี่ยวกับการต่อใบอนุญาตนะคะขายสุรายาสูบและไพ่แน่นอนนะคะแล้วก็เรื่องรอบรั้วกรมสรรพสามิตนะคะมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมายนะคะคราวนี้ในเรื่องของการต่อใบอนุญาตคุณผู้ฟังคะการต่อใบอนุญาตจำหน่ายสุรายาสูบและไพ่นั้นนะคะหลายๆท่านได้มีการดำเนินการต่อใบอนุญาตไม่ว่าจะเป็นผ่านช่องทางนะคะทุกวันนี้หลายๆท่านถ้าเกิดได้ฟังรายการ รอบรู้เรื่องสรรพสามิตเนี่ยก็จะทราบกันดีว่าการต่อใบอนุญาตจำหน่ายสุรายาสูบและไพ่ทุกวันนี้เนี่ยมันง่ายขึ้นมากๆเลยแล้วจริงๆนะคะนอกจากที่สามารถต่อได้จากที่บ้านนะคะผ่านเครื่องสมาร์ทโฟนนะคะหรือผ่านแอปพลิเคชันนะคะ Excise Smart นะคะหรือผ่านช่องทางธนาคารนะคะไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยหรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะที่ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven นะคะนอกจากนี้ค่ะหากท่านใดที่ยังคุ้นชินกับการใช้บริการลักษณะเดิมๆที่มาพบหน้านะคะเจ้าหน้าที่ก็สามารถยังคงต่อใบอนุญาตนะคะจำหน่ายสุรายาสูบและไพ่ผ่านช่องทางณสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่หรือสาขาที่ท่านเคยดำเนินการต่อใบอนุญาตเราก็ยังคงมีให้บริการเช่นเคยเช่นเดียวกัน นะคะเพราะฉะนั้นการต่อใบอนุญาตนะคะจำหน่ายสุรายาสูบและไพ่นั้นคุณผู้ฟังคะง่ายดายซะเหลือเกินแล้วจริงๆนะคะสำคัญคืออย่าปล่อยให้ใบอนุญาตจำหน่ายสุรายาสูบและไพ่หมดอายุลงสักก่อนเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ฟังค่ะก็จะไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพราะหากหมดนะคะสิ้นสุดการอนุญาตลงแล้วนะคะแล้วท่านยังคงมีการจำหน่ายสินค้านั้นๆอยู่นะคะนั่นหมายความว่าท่านก็จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตพ.ศ. 2560 ด้วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาจะต้องไปติดต่อนะคะเพื่อที่จะขอใบอนุญาตกรณีที่หมดอายุไปแล้วนะคะการติดต่อก็จะต้องเตรียมเอกสารขั้นตอนนะคะแล้วก็อาจจะต้อง ดำเนินการเสมือนหนึ่งว่ามาขออนุญาตใหม่นะคะมันก็จะเพิ่มขั้นตอนมากกว่าการต่อใบอนุญาตจำหน่ายสุรายาสูบและไพ่ก่อนหมดอายุนั่นเองนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับร้านค้าร้านขายของนะคะที่มีการจำหน่ายสุรายาสูบยาเส้นไพ่นะคะรวมไปถึงโรงแรมรีสอร์ทนะคะร้านอาหารนะคะหรือสถานบันเทิงต่างๆที่มีการจำหน่ายสินค้าลักษณะเหล่านี้นะคะรวมไปถึงค่ะก็ยังไม่ ละเลยนะคะสำหรับร้านค้าที่ต้องการที่จะเปิดขึ้นมาใหม่นะคะในช่วงนี้ก็ยอมรับว่าก็มีหลายๆคนหลายๆท่านที่มีการเปิดกิจการร้านค้าหรือว่าร้านขายของขึ้นมาใหม่นะคะเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะเพราะฉะนั้นร้านใดที่มีการจำหน่ายสุราเบียร์นะคะยาสูบยาเส้นไพ่อย่าลืมนะคะติดต่อสำนักงานสรรพสามิตใกล้บ้านท่านค่ะซึ่งสำนักงานสรรพสามิตนั้นมีทั้งหมด4สาขาด้วยกันนะคะทั่วจังหวัดนครศรีธรรมราชใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สาขาปากพนังค่ะสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สาขาท่าศาลาสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สาขาทุ่งสงและสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สาขาเมืองนครศรีธรรมราชนะคะซึ่งสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สาขาเมืองนครศรีธรรมราชนั้นก็ตั้งอยู่บน ตึกเดียวกันนะคะกับสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราชนะคะในซอยราชดำเนิน33นั่นเองนะคะหากใครฟังแล้วอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะเรามีเพจ Facebook นะคะ Facebook ชื่อสรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราชสามารถ inbox เข้ามาคุยแล้วก็สอบถามเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะสอบถามในเรื่องของ เอกสารหลักฐานที่ต้องการที่จะขออนุญาตนะคะร้านค้าที่จะจำหน่ายสินค้าประเภทนี้ต้องขออนุญาตไหมนะคะ ต้องทำยังไงบ้างติดต่ออย่างไรมีช่องทางไหนบ้างนะคะรวมไปถึงช่องทาง หลังบ้านเพจ Facebook สรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราชยังสามารถแจ้งข่าวสารนะคะการปราบปรามการกระทำความผิดได้อีกด้วยนะคะนอกจากช่องทาง1713แล้วนั่นเองนะคะช่วงหน้ามีอะไรน่าสนใจกลับมาติดตามรับฟังสักครู่นะคะ
คิดอยู่ทุกวัน คิดอยู่ทุกคืน คิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืม น้อยลงทุกวัน ที่เราคุยกัน เพราะว่าอะไรเธอถึงได้เปลี่ยนไป คิดถึงคิดคิดถึงเธอคิดถึงคิดคิดถึงเธอเธอรู้บ้างไหม ว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย ยังนึกถึงวันนั้น วันที่เราหัวเราะกันไม่เคยลืมรอยยิ้มเธอสักครั้ง จำได้ไหม วันที่เราทะเลาะกันเธอยังอภัยฉันอยู่ทุกครั้ง ทุกความทรงจำยังทำให้ฉันคิดถึงคิดคิดถึงเธอคิดถึงคิดคิดถึงเธอเธอรู้บ้างไหม ว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปเองใช่ไหมความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปได้เพียงในความทรงจำที่มีเราเรื่อยมาแค่นึกภาพตอนนั้นฉันก็มีน้ำตา รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหนความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย ว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปเองใช่ไหมความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปได้เพียงในความทรงจำที่มีเราเรื่อยมา แค่นึกภาพตอนนั้นฉันก็มีน้ำตา รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหนความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย ถ้าเธอนั้นจะไม่กลับมา อยากให้รู้ว่าทุกๆช่วงเวลา ไม่เคยไม่คิดถึงเธอเลย
ค่ะท่านกำลังอยู่กับรายการรอบรู้เรื่องสรรพสามิตนะคะผ่านช่องทาง FM 93.5 MHz นะคะและเพจสวท.นครศรีธรรมราชนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีเพจของสรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราชให้ทุกท่านได้ติดตามด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ฟังค่ะถ้ามีเรื่องราวใดๆนะคะที่ต้องการที่จะพูดคุยสอบถามเจ้าหน้าที่สรรพสามิตนะคะหรือแนะนำติชมหรือว่ามีการแจ้งปราบปรามการกระทำความผิดนะคะนอกจากนี้ การแจ้งการปราบปรามการกระทำความผิดคุณผู้ฟังค่ะต้องแจ้งไว้เลยว่าหลายๆท่านก็ได้มีการแจ้งผ่านช่องทางนี้นะคะเนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นกรณีที่พบเจอการจำหน่ายนะคะน้ำมันเถื่อนนะคะหมายถึงน้ำมันที่ไม่ได้เสียภาษีสรรพสามิตนะคะหรือกรณีที่พบเจอร้านค้าที่มีการจำหน่ายสุราเถื่อนสุราไม่ได้เสียภาษีนั่นเองนะคะรวมไปถึงยาสูบที่ไม่ได้ผ่านการชำระภาษีสรรพสามิตนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเถื่อนนะคะสุราเถื่อนหรือว่าบุหรี่เถื่อนนะคะกรณีเหล่านี้นะคะเป็นสินค้าที่ไม่ได้เสียภาษีสรรพสามิตหากพบเจอสามารถแจ้งเบาะแสได้เลยทันทีนะคะทางช่องทาง 1713 นะคะเป็นเบอร์ call center ที่สามารถที่จะโทรแจ้งไปยังกรมสรรพสามิตได้เลยทันทีนะคะหรือถ้าอยากจะแจ้งยังสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราชก็แจ้งได้นะคะผ่านทางช่อง inbox ของเพจสรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับภารกิจของกรมสรรพสามิตที่อย่างที่ดิฉันได้มีโอกาสได้มาแนะนำคุณผู้ฟังแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆนะคะผ่านเรื่องราวของนอกจากว่ากันด้วยการขออนุญาตนะคะการจำหน่ายสุรายาสูบแล้วก็ไพ่แล้วนอกจากเรื่องของภารกิจเรื่องของการจัดเก็บภาษีแล้วโดยเฉพาะในพื้นที่นครศรีธรรมราชนะคะก็มีการจัดเก็บภาษีกรณีสินค้ายาสูบยาเส้นเป็นอันดับหนึ่งของภาคใต้นะคะแล้วก็นอกจากนี้ภารกิจกรมสรรพสามิตก็ยังว่าด้วยเรื่องของการปราบปรามการกระทำความผิดอีกด้วยนะคะฝากไว้กับคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยหากพบเจอสามารถแจ้งเบาะแสได้เลยทันทีนะคะ1713นั่นเองนะคะ และสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราชนะคะก็ยังมีภารกิจอื่นๆนะคะอย่างที่บอกไปช่วงต้นก็คือการให้บริการประชาชนนะคะร่วมมือกับกระทรวงการคลังนะคะ สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนนะคะกรณีที่ประชาชนประสบปัญหาในเรื่องของการติดต่อนะคะในเรื่องของการลงทะเบียนนะคะเราชนะนั่นเองวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะถึง 16:30 น.เท่านั้นนะคะกรณีผู้ที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะหรือไม่มีสมาร์ทโฟนในโครงการเราชนะนะคะสัปดาห์หน้านั้นเราก็จะปิดรับบริการแล้วนะคะหากยังมีพี่น้องประชาชนที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือเป็นพิเศษหรือต้องการลงทะเบียนผ่านโครงการเราชนะแล้วแบบกรณีที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะให้รบกวนให้ติดต่อผ่านช่องทางธนาคารกรุงไทยนะคะหรือติดตามข่าวสารของทางภาครัฐที่จะแจ้งให้ฟังต่อไปนั่นเองด้วยนะคะนี่ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนี่ก็คือภารกิจนะคะภายในรอบรั้วและภายในกรมสรรพสามิตที่มีมาฝากทุกๆคนเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกไว้เลยนะคะว่าช่องทางการติดต่อนะคะสรรพสามิตนะคะนอกจากในเรื่องของทางเว็บไซต์นะคะกรมสรรพสามิตนอกจากเพจ Facebook ของสรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราชแล้วนะคะแล้วก็ผ่านช่องทางนี้เลยค่ะก็คือ FM 93.5 MHz นะคะต้องขอขอบคุณสวทนครศรีธรรมราชที่ให้เวลานะคะของสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราชได้มาพบเจอกับทุกท่านแล้วก็ได้มามีโอกาสมาประชาสัมพันธ์ข่าวสารนะคะบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนให้รู้จักภารกิจของกรมสรรพสามิตแล้วก็หน้าที่ต่างๆแล้วก็ลักษณะการให้บริการของเราด้วยนะคะหากใครที่ได้ฟังเรื่องราวนะคะข่าวสารแล้วก็ต้องการที่จะพูดคุยนะคะผ่านช่องทาง inbox ของสวทนครศรีธรรมราชขณะที่มีการจัดรายการไลฟ์สดอยู่ขณะนี้ก็ได้ด้วยนั่นเองนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยที่ให้การรับชมรับฟังติดตามรายการเรามาตลอดนั่นเองนะคะก็ยังคงต้องพบเจอกันไปอย่างนี้ตลอดนะคะในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะก็ยังมีเรื่องราวต่างๆข่าวสารมาฝากทุกๆท่านอย่างสม่ำเสมอนะคะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามรับฟังกันด้วยนะคะหวังว่าหลายๆคนก็คงจะไม่ได้ฟังในเรื่องของการจัดเก็บภาษียาเส้นแล้วก็เรื่องน่ารู้นะคะเกี่ยวกับภาษียาเส้นกันมาพอสมควรแล้วนะคะยังไงก็เดี๋ยวจะเตรียมเรื่องราวเหล่านี้มาให้ฟังแน่นอนเพราะว่าช่วงนี้ค่ะแน่นอนว่าในช่วงฤดูกาลเหล่านี้ ฤดูกาลช่วงต้นปีเนี่ยค่ะก็จะเป็นช่วงเวลาของ ฤดูกาลที่มีการเริ่มเพาะปลูกต้นยาสูบกันอีกแล้วนั่นเองนะคะในพื้นที่อำเภอท่าศาลาอำเภอศรีชนนะคะที่มีการเพาะปลูกจำนวนมากที่สุดของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะรวมไปถึงพื้นที่อื่นๆด้วยในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็ในช่วงระยะเวลาที่มันช่วงที่มีการเพาะปลูกแล้วก็รอผลผลิตเก็บเกี่ยวเนี่ยนะคะก็ยังมีเรื่องที่ต้องรู้นะคะในหลายๆท่านที่ ยังมีข้อสงสัยหรือต้องการที่จะทราบว่าจะต้องติดต่อดำเนินการอย่างไรบ้างกรณีในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับกรณีของการชำระภาษียาสูบยาเส้นและการขออนุญาตเพาะปลูกหรือในเรื่องของการปิดสแตมป์นะคะเรื่องของการขออนุญาตสถานที่จำหน่ายต่างๆนะคะหลายๆท่านนะคะยังคงมีความ คลาดเคลื่อนในความเข้าใจนะคะหรืออาจจะยังเข้าใจไม่ถูกต้องหรือว่ายังมีข้อสงสัยอยู่นะคะก็ฝากประเด็นต่างๆไว้ได้ผ่านช่องทาง inbox ของสรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราชก็ได้นะคะแล้วดิฉันก็จะสามารถนำเรื่องราวต่างๆนั้นมาแลกเปลี่ยนแล้วก็มาถ่ายทอดแล้วก็อธิบายกับคุณผู้ฟังได้ฟังผ่านช่องทางนี้ด้วยนั่นเองนะคะยังไงก็พี่น้องประชาชนหรือว่าผู้ที่สนใจฟังในเรื่องของ การขออนุญาตเกี่ยวกับ การเพาะปลูกต้นยาสูบหรือกรณียาเส้นนี่แหละค่ะรวมไปถึงการขออนุญาตในการจดทะเบียนหรือการผลิตนะคะผลิตในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นหั่นเองหรือว่าจะซื้อมาจำหน่ายเป็นร้านค้าร้านขายของชำนะคะจะแบ่งขายเองหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะสามารถสอบถามมาได้รวมไปถึงกรณีที่มีการจำหน่ายในสถานที่ต่างๆนะคะจำหน่ายในตลาดได้ไหมหรือต้องขายหน้าร้านที่บ้านหรือต้องมี สถานที่ผลิตเท่านั้นอะไรอย่างไรเหล่านี้ฝากข้อสงสัยนะคะข้อกังวลนะคะสิ่งที่ท่านอยากรู้อยากทราบกรณีประเด็นของยาสูบยาเส้นมาได้นะคะอย่าลืมนะคะเพจ Facebook ชื่อสรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราชนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะนะคะ Facebook เนี่ยบางคนอาจจะเข้าไปสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราชหรือสำนักงานสรรพสามิต ต้องเป็น Facebook ชื่อสรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราชนะคะที่มีตรานะคะของกรมสรรพสามิตสีฟ้าบนพื้นสีขาวบอกใบ้ไว้อย่างนี้ละกันนะคะหรือจะ สามารถที่จะเข้ามาผ่านทางช่องทางของเพจสวทนครศรีธรรมราชก็ได้นะคะผ่านคอมเมนต์นะคะภายใต้ของการจัดรายการนะคะ ของรอบรู้เรื่องสรรพสามิตนี้ก็ได้นั่นเองนะคะฝากเรื่องราวต่างๆมาได้แล้วเราก็จะเก็บรวบรวมประเด็นต่างๆนั้นมาพูดคุยกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขออนุญาตผลิตยาสูบเพาะปลูกต้นยาสูบนะคะรวมไปถึงการชำระภาษียาเส้นนะคะยาสูบการเพาะปลูกต้นยาสูบหรือยาเส้นการชำระภาษียาเส้นนะคะการปิดสแตมป์นะคะเป็นยังไงนะคะการจำหน่ายนะคะแล้วก็การปราบปรามการกระทำความผิดกรณีที่กระทำความผิดเรื่องสินค้ายาสูบยาเส้นมีด้วยนะคะซึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นก็ได้มีการจับกุมแล้วก็ปราบปรามผู้กระทำความผิดกรณีสินค้ายาสูบยาเส้นมาแล้วด้วยนะคะค่าปรับก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกไปก็คือสินค้ายาเส้นเนี่ยค่ะเป็นสินค้าที่ ชำระภาษีนะคะมีผู้เพาะปลูกนะคะมากที่สุดใน พื้นที่ภาคใต้เลยทีเดียวนะคะใน 14 จังหวัดภาคใต้เนี่ยนครศรีธรรมราชเนี่ยมีผู้เพาะปลูกต้นยาสูบแล้วก็ผลิตยาเส้นเพื่อจำหน่ายมากที่สุดและในหลายๆจังหวัดในทั่วภาคใต้เองนะคะก็ยังมีผู้ที่มารับซื้อนะคะยาเส้นจากในจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อนำไปจำหน่ายในยังท้องที่ต่างๆจังหวัดต่างๆในภาคใต้ด้วยรวมไปถึงพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสินค้ายาเส้นในบ้านเราเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะมีความ ถือว่าทำให้เศรษฐกิจในจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยก็สามารถที่จะฟื้นตัวขึ้นมาได้จากสินค้าชนิดนี้ด้วยนะคะ เนื่องจาก ราคาจำหน่ายของสินค้ายาเส้นเนี่ยค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้องบอกเลยว่าถ้าเทียบกับจังหวัดอื่นๆในที่นี้คือ ที่ไม่ใช่ภาคใต้นะคะยกตัวอย่างเลยละกันถ้าเทียบกับการ ราคาที่จำหน่ายในท้องที่ทางภาค ทางจังหวัด ยกตัวอย่างอย่างเช่นกรณีจังหวัดทางภาคเหนือตอนล่างนะคะภาคกลางตอนบนนะคะจะมีพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกยาเส้นจำนวนมากนะคะซึ่งการนำเข้ายาเส้น จากจังหวัดเหล่านั้นเพื่อทำมาจำหน่ายในพื้นที่นครศรีธรรมราชเนี่ยก็มีผู้ประกอบการที่ดำเนินการลักษณะนี้อยู่ด้วยเช่นกันแต่ต้องบอกเลยว่าราคาจำหน่ายยาสูบยาเส้นของบ้านเราราคาดีจริงๆเลยนะคะโดยเฉพาะช่วงต้นปีอย่างนี้นะคะยังไงก็ฝากให้ติดตามนะคะรายการรอบรู้เรื่องสรรพสามิตไว้ด้วยแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะสัปดาห์หน้านะคะวันศุกร์หลังข่าว 15 นาฬิกากับรายการรอบรู้เรื่องสรรพสามิตนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านกฤษภาสิริปิตุภูมินะคะสรรพสามิตพื้นที่นครศรีธรรมราชที่ให้ความดูแลในการ ส่งเสริมให้มีการจัดรายการลักษณะนี้และขอบคุณสวทนครศรีธรรมราชและ FM 93.5 MHz นะคะวันนี้ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงพินิตาชวลิตต้องขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ